อ่า ทุกอย่างคือมานแต่บ่มานผู้บ่าวเขาเจ้าว่า
อ้ายอยู่ทางบ้านว่าอยากเป็นผู้บ่าวเด้ว่าซั่น
โอ้ยมี <laughs> แรกๆเนี่ยไอ้เอคิดแนวใดแบบว่าก่อนสิเฮ็ด YouTube นี่ก่อนสิอ่าเข้ามาวงการ YouTube นี่แม่น
โอ้
อ่าไอ้เอเคยเฮ็ดเวียกหยังบ่สบายดีสวัสดีทุกๆคนมาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้ก็อยู่นำไอ้เอคือเก่าเนาะทุกคน
ก็สิเบื่อหน้ากันแล้วติพี่น้อง
<laughs> บ่แม่น
บ่เบื่อดอกเนาะ
โดยอันเขาเจ้าก็เบิ่งหั้นแหละเพราะว่าเขาเจ้าเป็น
ครับ
เอฟ ซี ของไอ้เอส่วนหลายก็คนที่เข้ามาเบิ่งนุ่นก็จะเป็น
ครับ
เอฟ ซี ของไอ้เอหลายกว่าก็ดีใจที่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ที่แบบคอยดันน้องอะนะ <laughs> โดยตอนนี้คือก็จะเข้าเรื่องของเฮาเนาะคือมื้อนี้นุ่นก็สิพาไอ้เอเพิ่นมาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะทุกคนคือ
ครับครับ โอ้ กินตลอดเลยมา
<laughs> แม่นแหละแม่นแหละกินตลอด
เอาตามเอาตามสไตล์น้องนุ่นเลย เพราะว่าส่วนมากแล้วคลิปของน้องนุ่นจะคือเข้าป่าหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ
โดยแม่นแหละ โดยแม่น
คลิปนี้สิไปไสนี่หาหยังนี่
มื้อนี้ก็สิพาไอ้เอเพิ่นเนาะไปงมหอยทุกคน
ครับ โอเคเลยมื้อนี้
คือ คือตอนนี้นุ่นก็สิพาไอ้เอไปงมหอยเนาะไอ้เอ
อ้ายเบิ่ง
ไอ้บ่งมว่ะ
อ้ายเบิ่ง <laughs> นุ่นงม
<laughs> ต้องงมครับเอ่องมช่วยกันงมช่วยกันจึง
อืมมามาศึกษาวิถีชีวิตน้องนุ่นเด้ ก็ต้องเบิ่งอย่างเดียวเด้
โดย <laughs> เป็นกำลังใจที่ดีว่าซั่นโอ้ยบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้น่ะเนาะ
โดยโดยอ้ายสิจ่อเบิ่งอยู่เทิงๆให้น้องนุ่นนะ เอาพาพี่น้องเขาลงไปเลย
โดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เชิญเลยเชิญน้องนุ่นเลย ไป ไปเลย ไปเลย
ต้องเอาคู่นะไปอยู่ลาวเขาก็ส่วนหลายก็เอิ้นหอยจูบหั้นแหละแต่ว่าบ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นคือกันเนาะเพราะว่าบางท้องถิ่นเขาเจ้าก็เอิ้นต่างเนาะ
โดย โอ้คนมาในทีตัวนี้น้องนุ่น
เฮา แม่นมา
ลองเอาดอกไม้ออกจากหูเบิ่งดูสิได้บ่ บ่ได้เลยแม่นบ่
<laughs> ได้เพราะว่าหอยมันก็มีอยู่แล้วมันเป็นหอยธรรมชาตินะมันมีแต่ว่ามันหน่วยน้อยนะมันบ่แม่นหน่วยใหญ่ไงทุกคน
คือสิบ่ได้เอามาปล่อยไว้ก่อนติ
อืมบ่ได้ปล่อยติคันว่าปล่อยก็น่าจะเป็นหน่วยใหญ่หั้นน่ะ
บ่แม่นบัดห่าพี่น้องเพิ่นว่าบ่แม่นเอามาปล่อยไว้แล้วงมเอาบ่บ่แม่นเด้เนาะ
โอ้ยเนาะซอกยากเด้อนี่ทุกคน
<laughs>
เขาต้องเลาะซอกแบบนี้เลย แต่ว่าน้ำใส
น้ำ น้ำซ้ำนี่ตลอดบ่
น้ำใสๆ โดยแม่นล่ะก็บ่เลิกแล้วก็บ่บ่อัน
บ่ตื่น
บ่ตื้นแฮงเนาะแบบธรรมดาธรรมดาเอ๊น้ำอยากใสนิดนึงเห็นหอยเด้ทุกคน
อ้ายต้องได้ย่างลงน้ำก้นนุ่นไปเรื่อยๆ
แม่นต้องมาช่วยกันงมได้บ่ซั้นก็บ่ได้หอยซะ
กล้องอ้ายมันซูมได้อยู่แล้ว
อ๋อ
บ่ห่วง
นี่คนได้เทื่อละหน่วยสองหน่วยแล้วก็ล้มกันไป งมเนาะงมมาเรื่อยๆโอ้ดอกไม้งามงามอยู่ไทยเขาเจ้าก็งมหอยแบบนี้วะเอหรือว่าแนวใด
โดย โอ้ยโชคดีเลยเนาะน้องนุ่นเนาะ
เออ
มาหาหอยก็ได้กินผักกระแยงเลยเนาะนี่แม่นปะ
อยู่ไส บ่แม่น
<laughs> บ่แม่นตัวดิ
บ่แม่นอันนี้มันอ่า อันนี้มันอ่าหญ้าอิหยังฮู้อันนี้เป็นคันว่าไปอยู่บ่อนอันมีกกข้าวกกหยังในตายเลยได้หญ้านี่น่ะความแฮง
ถึกยาบ่
บ่แม่น
คือเข้างำ
ถึกเข้าแล้วก็เข้าตายจักมันเป็นญ้อนหยังบ่ฮู้แหละ
อุ้ย แม่นปะ
เออคันมันลามอยู่บนเขาอยู่น่ะ
คมเกิด
นี่ได้เทื่อละหน่วยสองหน่วยไป
เอาเดี๋ยวอาสิเอาบรรยากาศยาวๆเลยน้องนุ่น
โดย
ชมผลงานน้องนุ่นไปเลยอ้ายอยู่ทางบ้านพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยงุมแล้วก็มาอ้อมปั่นกันกินเด้อซั่นเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นคอมเมนต์อยู่นี่ตอนนี้
<laughs> โดยนี่ได้เทื่อละหลายอยู่สามสี่หน่วยแต่ว่าอันนี้คืออันเน่าเนาะอันเน่าก็เอาเก็บถิ่มเลย
ย่างจนอ้อมซาเพิ่นว่านี่
โดยมันแหละทั้งทั้งพุ่นก็เลิกหน่อยหนึ่งมื้อนั้นงมเนาะอยากลึกหน่อยหนึ่ง
นี่ครับพี่น้องครับคือการเอาตัวรอดของคนในพื้นที่หรือว่าในเขตชนบทนะครับเนาะมีหยังไปกินอันนั้นนะครับอ่าคักเลยบ่าวเอกก็ได้มาเฮียนมาฮู้แล้วล่ะมีความสุขหลายอ่าผมก็ให้กำลังใจน้องนุ่นอยู่เทิงฟังครับพี่น้องครับให้น้องเป็นคนงมเลยนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ผมตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาบรรยากาศนี่แหละนำเสนอวิถีชีวิตนะครับในการซอกอยู่หากินอีกมุมมุมหนึ่งของน้องนุ่นนะครับให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งยาวๆนำกันเลยนะครับเอาภาพบรรยากาศแบบสบายๆคุยกันไปงมหอยไปนำแล้วก็เฮาสิเบิ่งว่า
ซิวๆเนาะ
น้องนุ่นสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะน้องนุ่นเป็นคนหมานสองพันยี่สิบสามมาซั่นว่าไปหาหนูก็หมานหาปูก็หมานโอ้แม่นอีหลีอันนี้คือทรัพยากรธรรมชาติเขาเจ้ามันหลายอยู่แล้วเนาะ
<laughs> เป็น อ่าทุกอย่างคือมารแต่บ่มารผู้บ่าวเขาเจ้าว่า
อ้ายอยู่ทางบ้านว่าอยากเป็นผู้บ่าวเด้ว่าซั่น
โอ
อ้ยากหมานบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ย อยากมานบ่ <laughs> หาอยู่หากินนี่คือถ้ามานำนุ่นแล้วก็บ่ต้องย้านว่าสิกลับล้าๆเนาะต้องมานอยู่แล้ว
อืม คนหมานเนาะ
คนมานเด้
อ่าขอถามประวัติส่วนตัวน้องนุ่นในในการคุยกันไปเรื่อยๆได้บ่
โดย
อ่ายังบ่มีผู้ใดฮู้ติเนาะ
โดย
น้องนุ่นเรียนหนังสือจบม.ใดครับตอนนี้แรกๆเลย
จบมจบมเจ็ด
จบม.เจ็ดอ่าแล้วก็หยุดเรียนหรือว่าไปเรียนหนังสือต่อ
ก็บ่ได้เรียนก็เรียนก็เรียนหน่อยหนึ่งแต่ว่าบ่ได้เรียนอะนะ
ไปเรียนหยัง
แบบ <coughs> เรียนเรียนอ่าบริหาร
บริหาร
โดยแต่ว่าเรียนหน่อยเดียวแล้วก็ออก
ออกเลย
โดย
มาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเลย
อยู่เรือนล้า
เป็นสาวชาวบ้านป่าเลยแม่นบ่
ๆโดยมันแหละแบบว่าบ่แม่นอันอื่นดอกออกญ้อนว่าอ่าครอบครัวก็ค่อนข้างแบบว่า เอ่อบ่มีเงินส่งให้เรียนเว้าความจริงอันนี้
อ่าๆความจริงเลย
โดยแล้วก็ ก็เลยออกมาอยู่เรือนแหละอยู่เรือนช่วยเวียกพ่อแม่ คันเรียนต่อก็บ่รู้ว่าเรียนไปแล้วก็ จบมาก็สิมีอ่าเวียกเฮ็ดงานทำบ่เพราะว่าเราอีกอย่างเราก็เป็นคนอั่นคนหนึ่งที่แบบว่าเรียนบ่ค่อยเก่งหั้นน่ะเว้าความจริง
โดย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 
เนาะ อ่าอืมเรียนตั้งแต่เริ่มต้นก็
ได้ได้ได้จะคำบ่ภาษาจีน
<laughs> ได้คำหนึ่ง
คำไหน 你好
<laughs> นี่นี่หาวนี่ผ่านแต่โดนแล้ว <laughs> โอ้ยนี่ <laughs> คนที่อ่ะ คนที่เบิ่งอยู่ก็เขาเจ้าก็อยากหัวนู่นเนาะ บางบางเทื่อบางคำก็ได้แต่ว่าไอ้เอ๋อยากรู้คำใดซั้น
อยากรู้ว่าคิดฮอดเด้อ
อ่าหัวหาวเชียงนี้
我好想你
โดยคิดฮอดคิดฮอดเจ้าเด้อ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเที่ยวบ้านนุ่น
<laughs>
มานะทุกคนมาเที่ยวบ้านนุ่น บ้านไหน
อ่ามันยาวเนาะ บ่ <laughs> ฮู้บ่ฮู้
มาเด้อมาเที่ยวอะสิ
อ่ามาเด้อมาเที่ยวเถอะ
เชิญมาเที่ยวอ่ะ
นุ่นก็บ่ฮู้คือกันนุ่นรู้แต่คำสั้นๆแต่แบบ
หวา
อ่าเฮาลมแบบ เฮาลมกันซี้นะนุ่นนุ่นลมได้แต่ว่าคันจะให้นุ่นเว้าแบบคำยาวๆนุ่นเว้านุ่นก็เว้าค่อนข้างบ่ได้
โอ้สมมุติว่าอ่าผงซักผ้ายาสีฟันได้บ่พื้นฐานซุมื้อนี้
พื้นฐานวะ
โดยผงซัก
มีแต่แบบสมมุติว่าเฮาลมกันอ่าเวลากินข้าวกินน้ำแล้วก็
โดย
สิไปนี่ไปนั่นเออ
เออมาเด้อมากินข้าวว่าไหนมากินข้าว
อ่า อ่า你过来吃饭
你过来吃饭
吃饭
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 吃饭 <laughs> 吃饭
เออ เอาคุยไปแนมแนมแหน่แย่กันไปนำเนาะน้องนุ่นเนาะ
<laughs>
อ่ะให้เว้ากับพี่น้องทางบ้านแหน่
过来吃饭了
น้องนุ่น พี่น้องเพิ่นเบิ่งช่องอ้ายเอเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิได้สร้างคลิปวิถีชีวิตทางช่องของน้องนุ่นส่งให้แล้วก็พี่น้องทางบ้าน
อืม
แนะนำช่องได้ยินบ่
ได้ยินอ่า ทุกคนคือผู้ใดที่อ่าอยากติดตามนุ่นเนาะก็สามารถอ่าเข้าไปติดตามอ่าอ่าเฟซเฟซบุ๊กของนุ่นก็นุ่นมหาจิตเนาะแล้วก็ ยูทูบของนุ่นช่อง YouTube ของนุ่นก็คือหนูนุ่นสาวลาวเนาะทุกคนเข้าไปติดตาม ไป อ่าติดตามชมวิถีชีวิตของนุ่นเนาะว่านุ่นเฮ็ดหยังแด่แต่ละมื้อเนาะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วทุกคนก็กดไปติดตามแล้วจะเห็นว่านุ่นเฮ็ดหยัง
พี่นุ่นน่ะพี่น้องน่าสิรู้แล้วล่ะว่านุ่นน่ะเข้าแต่ป่าเพราะว่าอ้ายมานี่เป็นสิบ
แม่นแหละ
สิบมื้อแล้วนุ่นยังพาอ้ายเข้าแต่ป่าอยู่นี่
แม่นแหละ
<laughs> บ่พลาดจักมื้อพี่น้องครับสิบมื้อก็สิบมื้อเข้าแต่ป่าหาแต่แนวอยู่แนวกินน้องนุ่นน่ะ เก่ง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 
ไปไปไสก็บ่รอดคิดฮอดบ้านนะนี่แหละเขาว่า
อืม
ไปไสก็บ่ได้เพราะว่า อ่าอีดูพ่อแม่อยู่บ้านอยู่ทางบ้านเนาะแล้วก็อีกอย่างเราเป็นคนอยู่บ้านนอกแล้วก็สิออกไปสู่ในเมือง ขี้ย้านคนอื่นหั้นนะแบบ
โดยโดย
อ่าขี้บ่แม่นว่าขี้ย้านเขาเจ้าตั๋วอันนี้อันนั้นแต่แบบเราแบบคนเกรงใจคนอื่นหั้นนะย้านคนอื่น คนบ้านนอกส่วนหลายอ่าอ้ายเอไปเฮ็ดอ่า ไปถ่ายคลิปไปเฮ็ดหยังหั้นนะอยู่ชนบทของลาวอ้ายเอน่าจะรู้ดีเนาะว่าคนลาวเราก็คันว่าเราบ่รู้จักกันดีเราก็เป็นคนเกรงใจแล้วก็ย้านคนอื่นเนาะ
ครับ อืม
ขนาดเราเอากล้องไปอ่าถ่ายใกล้ๆนี่เขายังย้านเนาะ
โดยโดย
คันว่าเราบ่รู้จักกันหั้นนะ
อืม อ้าว งมไปเรื่อยๆพี่น้อง ใส่ผลงานมาอ้ายเบิ่งแหน่เด้
นี่
ให้พี่น้องเราเบิ่ง
หลายอยู่เด้อ
อ๋อ หลายได้หลาย
ตอนนี้คืออ้ายของเราก็สิลงไปงมหอยแล้วเนาะ
มันบ่คือเราเนาะ มานั่งเบิ่งเขางมว่านี่เนาะ
เออมันบ่คือมันบ่คือ
อ๋ออันอันนี้เดาไปบ่นุ่น
เดาไปว่าเออบ่ได้มีก็มีแต่มือเลยนะเจอคันเจออัน
อืม นี่ดิ
เจองูก็บ่ให้ว่าละ
งมไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> โดย
อ่า นี่ดิ
นี่
มันๆพี่น้อง
แรกๆเนี่ยอ้ายเอคิดแนวใดแบบว่าก่อนสิเฮ็ด YouTube นี่ก่อนสิอ่าเข้ามาวงการ YouTube นี่แม่น
โอ้
อ่าอ้ายเอเคยเฮ็ดเวียกหยังบ่หรือว่า
โดยโดยโดย โอ้ อันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยน้องนุ่นนะครับ แรกๆเลยเนาะ
โดย
เว้าประวัติการศึกษาก่อน
โดย
คุยกันเนาะ ไอ้เรียนจบ อ่า ชั้นสูง เรียนจบชั้นสูง
โดย
แล้วก็บ่รู้เดะ บ่รู้ว่าจุดมุ่งหมายของชีวิตสิไปจั่งใดเดะ แต่ว่าพูดถึงการเฮ็ด YouTube เนี่ย
โดย
ตอนอ้ายอยู่ปีหนึ่งมา สิถือโอกาสได้เว้าเลยบัดเนี้ย
โดย
ตอนอ้ายเรียนหนังสืออยู่ปีหนึ่งชั้นปวสอายุสิบหกปี อ่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งครับ เพิ่นชื่อว่าอาจารย์ปองรัตติพงษ์ผลทิพย์ เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นสิสอนวิชา อ่า อิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม เพิ่นสิเก่งในโปรแกรมการตัดต่อวิดีโอ เพิ่นก็เลยจับรุ่นพี่
อ๋อ
อ่า เอารุ่นพี่ปีสามมาถ่ายคลิป
อ๋อ
มาถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อเป็นหนัง
โดย
เฮ็ดให้หายตัวได้ฟุบฟุบฟุบ เอ้า ม่วนซะแล้วบัดนี้อ้าย
โอ
เอ้า
้
คือเฮ็ดเป็น คือเฮ็ดได้ คือม่วนแท้ว่าซั่น นี่คือแรงบันดาลใจแรกเลย บัดนี้เอาไปเอามาก็จับกลุ่มกันกับหมู่มา เฮาสิมาจับกลุ่มกันเป็นเฮ็ดหนังสั้นพู้นแหล้ว ม่วนแหล้ว เห็นการตัดต่อแล้วมันสนุก บัดนี้ม่วนเขียนบทละครพู้นเด้ เจ้าของแรกๆนี่นี่ ย้อนไปตอนอายุสิบหกปีนี่นี่
อ๋อ
มันบ่เส้นทางนี้มันบ่ได้มาโดยง่ายๆเด้น้องนุ่น เขียนบทละครขึ้นมาขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องทาง เอฟ ซี น้องนุ่นแล้วก็บ่าวเอพร้อมเว้าเว้าประวัติให้น้องฟังเนาะ
โดย
เขียนบทละครขึ้นมาจัดฉากถ่ายหนังหมู่ในกลุ่ม หนังเรื่องแรกชื่อว่าหนังฮักปื้มพู้นแหล้วตั้งชื่อหมู่ชื่อปื้มเนี่ยฮักปื้ม
อา โดย
เอานางเอกมาถ่ายเป็นผู้กำกับพร้อม เจ้าของแสดงกันพระเอกคนนี้ได้เกียรติ
<laughs>
เว้าของแท้เด้นี่ เออเดี๋ยวสิขึ้นให้พี่น้องเขาเบิ่งพร้อมนะสิขึ้นหนังเรื่องนั้นให้เบิ่งพร้อม
เออ เออโดย
อ่า เป็นพระเอกพุ่นแล้ว เอาไปเอามาก็เฮ็ดไป เอ้ยเฮ็ดมาตะกี้คนก็ว่าบ้า
แม่น
บ้าเป็นหยังเอาเด็กน้อยนำบ้านเนี่ยจัดฉากเขียนบทขึ้นมา มาถ่ายเฮ็ดมาหลายๆปีเด้น้องนุ่น
โดย
หลายๆปีตอนนั้นมีโอกาสได้ไปฝึกงาน ไปฝึกงานโน้ตบุ๊กบ่มีอหย่างอุปกรณ์ตัดต่ออหย่างบ่มีเด้เพิ่นเพิ่น
โอ้ยุ่งยากเนาะ
ตั้งใจเก็บเงินครับเก็บเงินซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งราคา สองหมื่น บาทตอน
โอ้
เด็กเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปีที่มีโอกาสครั้งเดียวคือเป็นนักศึกษาฝึกงานที่โรงงาน
โอ้
มันสิเปิดโอกาสเพราะว่าเขาเรียนสายอาชีพเด้เงินเดือนก็ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้า เด้นักศึกษาบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อเขาจัดสรรให้
โอ้
มีโอกาสเก็บเงินฝึกอยู่เจ็ดเดือนซื้อโน้ตบุ๊กมาบัดนี้เอาเอาโทรศัพท์ถ่ายตัดต่อไปตัดต่อมาปีหนึ่งกะบ่ปานใดตอนปวสตอนเรียนสั้นสูงบัดนี้
เออ
มีโอกาสได้ไปฝึกงานอีกเป็นโอกาสเดียวที่เขาสิได้ซื้อกล้อง
โอ
ตัดสินใจครับเก็บเงินซื้อกล้องเด็กอายุสิบ
้
สิบแปด สิบเก้าปีนี่ล่ะที่ที่ที่เรียนหนังสือที่บ่บ่มีรายได้เด้พ่อแม่ก็บ่ได้ support เด้ซื้อกล้องตอนนั้นในราคา
แม่นะ
ห้าหมื่น บาทเออเก็บเงินหกเดือนนี่นี่ด้วยความฝันเด้น้องนุ่นอยากได้ยอมอดข้าวอดน้ำในเงิน ห้าหมื่น บาทซื้อกล้องปุ๊บในขณะที่อ้ายฝึกงานน่ะอ้ายคิดแล้วว่าเฮ้ยคือมาลำบากแท้ว่าซั่นเนื่องด้วยคนบ่เคยได้ไปเป็นเฮ็ดงานตื่นเช้ามาต้องได้เฮ็ดงานแลงต้องได้นอนนี่เด้ระบบโรงงานมันเป็นแบบนั้นน้องนุ่นก็เลย
โดย ไปไปฝึกงานอยู่โรงงานวะ
อยู่โรงงานครับก็เลยคิดไปขึ้นมาน้องนุ่น
เออ เออ
คิดไปป๊าดท่านแม่นกูนอนอยู่บ้านเนี่ยตอนกูเป็นเด็กน้อยกูคือบ่ได้ลำบากปานนี้ว่าซั่นอ้ายว่าคิดฮอดตอนเจ้าของไปหาของกระปอมไปหาอยู่หากินเด้ขี้กระปอมแม่น้องนุ่น
เออ เออคิดฮอดแบบคือนุ่นนี่แหละ
เออ กูคือบ่เคยลำบากปานนี้เป็นเด็กน้อยน่ะขึ้นฮอดแต่ความไกลบ้านเนาะก็เลยเขียนเอากระดาษมาเขียนว่ากลับบ้านเนี่ยกูมีโอกาสเนี่ยกูสิถ่ายทอดวิถีชีวิตแบบนี้ให้คนทั้งโลกนี่ได้ฮู้ว่าเด็กน้อยอีสานเนี่ยมันเคยใช้ชีวิตแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้เขาเขาสิเล่นโทรศัพท์น้องนุ่นตอนสมัยเฮามันบ่ได้มีโทรศัพท์เล่นเด้เป็นเด็กน้อยก็เลยเฮ็ดหนังเสร็จแล้วอะเนี่ยปังแล้วบาดเนี่ยหนังห้าล้านวิวแล้วนี่คือจุด้แจ้งเกิด
อืม โดย แม่นแหละ โอ้ โอ ย
YouTube แล้วก็บ่รู้ว่าสิไปจังใดปังอยู่ปังแล้วก็ปังก็บ่ต่อเนื่องเอาไปเอามาก็ตัดสินใจหอบกระเป๋าเดินทางไปเฮ็ดงานอยู่ระยอง
เออ
เฮ็ดงานอยู่ระยองแล้วเอาไปเอามามันบ่แม่นแนวกูแล้วบัดนี้กูก็เคยมาลำบากกูสิอยู่ส่ำนี้บ่จากเงินเดือนได้อยู่ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ บัดนี้วิถีชีวิตจริงเด้บัดนี้บ่แม่นนักศึกษาฝึกงานเด้น้องนุ่น
แม่นแหละ
เป็นวิถีชีวิตจริงคือต้องได้จ่ายค่าข้าวค่าที่พักทุกอย่างต้องได้จ่ายเองก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดมาเอ้าตัดสินใจขอบคุณบัดนี้พี่ไนท์ชาวการเพิ่นเป็นเจ้าของทีวี
เออ เออ
อ่าเพิ่นเป็นเจ้าของทีวีตอนนี้เพิ่นเป็นเจ้าของบริษัทเซิร์งทีวีตำรับไผ่หลวง
เออ
เพิ่นเห็นผลงานชิ้นนั่นละมันเป็นโชคชะตาอ้ายขนาดอ้ายปล่อยไปโดนปุ่นปีแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอสนใจสิมาเฮ็ดอ่างานนำอ้ายบ่ก็เลยบ่ปฏิเสธเลยเพราะว่าเป็นแนวทางที่เจ้าของมักบ่รู้ว่าเงินเดือนสิเท่าใดก็ช่างครับโอเค อันนี้บอกบอกเรื่องราวเจ้าของนี่นี่
โดย
มาเฮ็ดงานนำเพิ่นปุ๊บเอาไปมาโชคดีครับได้ไปเจอกับอ้ายทรายบ่าวนิพนธ์คำตะกา
อ๋อ
แล้วเจ้าของมักมาแต่หลายปีแล้วเนาะบังเอิญครับมื้อนั้นก็มาถ่ายคลิปอยู่ที่บ้านเมียเรา
เออ
ไอ้บ่าวนิพนธ์คำตะกาไปถ่ายคลิปบัดน่ะไปถ่ายน้องลินดาสาวลาวยอมรับเลย
เออ
ไปถ่ายน้องลินดาสาวลาวรู้สึกว่าช่อง YouTube ปังขึ้นมาทันที
โอ
ก็เลยได้จับจุดในการเฮ็ดคอนเทนต์เที่ยวลาวนี่มาสี่ปีแล้วเด้
้ โอ
เฮ็ดคอนเทนต์เที่ยว้ลาว
แสดงว่า อ่า ไปลาวมาไทย ไปไทยมาลาวอยู่เนาะ
ณปัจจุบันนี้ไปไทยมาลาวไปลาวมาไทยแต่กี่มาเที่ยวแรกมาไทยน้องลินดามันเลยปัง
อ๋อ โดยๆ
ปังแล้วก็เลยตัดสินใจเดินสายนี่เลยขอบคุณไอ้บ่าวนิพนธ์คำตะกาผู้ไทยดำซึ่งเป็นไอ้หักในทีมงานเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ โดย
อ่าแล้วก็น้องๆทุกคนที่อยู่ในช่องทีมงานบ้านนาเนี่ย
โดย
ไอ้จึงให้โอกาสทุกคนว่าเฮ้ยผมเคยได้รับโอกาสดีๆจากใครคนหนึ่งแล้วทำไมในเมื่อที่ผมอ่าคันสิว่ากับย่างก่อนในเส้นทางนี้
แม่นแหละ
เป็นอย่างไอ้คือสิมาให้โอกาสกับคนอื่นบ่ได้หั้นนะ
อ๋อ โดยแม่นถูกแล้ว
จึงได้คือจังมาหานุ่นนี่ล่ะนี่จะมาให้โอกาสเข้ามาเออเพื่อเพื่อแพ้ต่อกันหั้นนะ
โดยก็
เอาคือบอกยาวแท้พี่น้องสิบ่เบื่อบ่ บ่เป็นหยังเนาะน้องนุ่นเนาะ
โดย โดย จั่งใดก็แบบ เออ ก็ต้องขอขอบใจ นุ่นก็บ่นึกเนาะว่าอ้ายเอมี
ครับ
อั่น ยอดผู้ติดตามตั้งหกแสนปลาย สิเข้าเจ็ดแสนแล้ว
ครับ
เขาเจ้าสิมาบ่ ช่องเราคือแบบช่องเราแบบสองพันก็บ่ฮอดเนาะ พันปลายเนาะ
<laughs>
แต่ว่ามาเจอเลาครั้งแรกอยู่สถานีรถไฟเนาะอ้ายเอ
ครับครับแม่นครับ
คือแบบ โอ้ ประทับใจแรงเนาะ แบบเห็นเลาปึ๊บเนี่ยนุ่นจนว่าแบบปากนำเลาแล้วคือแบบรู้จักกันน่ะสิบปี
<laughs>
<laughs> นุ่นจึงว่าอ้าวแล้ว <laughs> นุ่นยังว่ายังบ่ออกเลยนะนุ่นกลับมาเรือนแล้วก็นุ่นจึงลมกับเขาเจ้าว่า
เด้อเด้อ
โอ้ เป็นหยัง โอ้ เราคือว่ารู้จักกันประมาณสิบปีแล้วเรา
ครับทั้งๆที่เราไม่เคยเจอกันเนาะ
แบบ เออเลาใจดีแล้วก็เป็นเออใจดีแล้วเป็นกันเองเอาแท้ว่านุ่นจนว่า
เป็นแบบนี้กับทุกคนเลยครับน้องนุ่น มัน
เออ แล้วก็เราจะติดต่อแนวใดเราจะเจอเลาอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่ว่านุ่นก็บ่ได้ไปติดต่อหาอ้ายเอเนาะ แต่ว่า
ครับ
เราก็ได้เอา Facebook กันไว้เนาะอ้ายเอ
แมนแมนแมนอย่างที่ไอ้บอกทุกเส้นทางนี่มันมันมีเรื่องเล่ามันบ่ได้มาด้วยความบังเอิญไอ้บอกเลยว่า
อ่า แม่นแหละ
บ่ว่าจะเป็นสาย YouTube เด้ทุกคนกว่าสิได้เป็นหัวหน้างานเป็นครูเป็นหยังเขาก็เป็นครูอัตราจ้างก่อนก็สิสอบได้เป็นหมอเป็นหยังนั่นบ่ครับ
แม่นแหละ แม่นแหละ
ทุกเส้นทางมันมีเรื่องเล่าของทุกคนก่อนที่จะจะเอิ้นว่าสำเร็จบ่กะกะกะว่าได้ในในทางที่เจ้าของมักเนาะ
โดย
เพราะว่าเป็นหยังคือกล้าเอิ้นว่าสำเร็จเพราะว่ามีความสุขกับสิ่งที่เฮากำลังเฮ็ด
โดยแม่นแหละ
หั้นนะ เอ้าเว้ายาวแท้
นุ่น นุ่นก็มักแนวทางนี้เนาะ ตั้งแต่หากะเรียนจบเนาะ ทำอิฐหั้นแบบว่าอยากไปเรียน อั่น
ครับ
อยากไปเรียนดีเจ <laughs> ความ
โยโยโยน้องนุ่นมาแล้ว
ความฝันแบบว่า เออ อยากไปเรียนดีเจ เขาคือว่าสบายแท้แบบไปเรียน
โดยโดย
อ่า พวกนั้นเนาะ แล้วก็อีพ่อนี่บ่อยากให้ไป เพราะว่าอยากให้ไปเรียนครูแบบว่า
โดย ครับ
มาสอนนักเรียนหั้นนะ
นี่คือความฝัน
เออ
ความปลูกฝังของคนบ้านเฮาน่ะคืออยากให้ลูกน่ะเป็นเจ้าคนนายคนแน่นอน
แม่นแล้ว
นี่คือค่านิยมของคนไทยคือกัน
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
อ่า
อ่า อีพ่อให้ไปเรียน อ่า เฮ็ดอ่าเรียนบริหารเนาะเรียนหน่อยหนึ่งแล้วก็
โดย
นุ่นก็บ่อยากเรียนแล้วก็เลยเออแนวใดก็ตัดสินใจมาอยู่บ้านแล้วก็
ครับ
ออกมาอยู่บ้านซะก็แล้ว
ครับ เรื่องราวเหล่านี้ครับ มันคือสิบ่ได้มีเกิดขึ้นกับเราสองคน
โดย
ผมเชื่อว่าพี่น้องอยู่ทางบ้านคือกันครับ ต้องอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าต้นทุนของคนเราเนี่ยมันแตกต่างกัน หลายคนก็เกิดมาบนครอบครัวที่มันร่ำรวย
แม่นแหละ
ยังมีอีกหลายคนครับที่เกิดมาบนครอบครัวที่มันทุกข์ยาก เกิดมาบนครอบครัวที่มันลำบากอ้ายมักจะบอกเสมอ เรียนหนังสือจบมาเนี่ยทุกคนเนี่ยเพิ่นหอบผ้าหอบผ่อนหนีจากถิ่นฐานบ้านเกิดเนี่ยด้วยความจำใจ
แม่น แม่นแหละ
เพราะอยู่บ้านเจ้าของบ่มีวิธีการซอกอยู่หากิน
แม่นแม่นส่วนหลาย
อ่า มิฉะนั้นแล้วครับ ผมในฐานะได้ถ่ายทอดบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ
โดย
เป็นตัวแทนแห่งความคิดฮอด เป็นตัวแทนแห่งความคิดถึง ให้พี่ให้น้องผู้เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัดที่บ่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แหละ
แม่นแหละ
เนาะ
นุ่นก็ได้ถ่ายทอด
ให้หายคิดฮอดบ้านเจ้าของแม่นบ่ครับ
โดย
อ่ะโอเคเว้ายาวแล้วน้องนุ่น
<laughs>
ลาพี่น้องเลยดีบ่
โดย
อ่าโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ว่าสิมางมหอยจุดชนวนในการเว้าชีวิต
เออ
ถึงแม้ว่าพี่น้องเขาสิประทับใจหรือบ่ประทับใจก็ช่างในคลิปนี้ แต่อ้ายขอเก็บเป็นความทรงจำว่าเมื่อครั้งหนึ่งอ้ายเคยเล่าเรื่องแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้นุ่นฟัง
อานุ่นก็เช่นกันเนาะอ้ายเอ
เนาะ ครับ โอเค เอาฝาก
ตอนตอนนี้ก็คือนุ่นก็สิโชว์หอยก่อนเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวเขาจะว่า
เฮ้ยโซ่หอยหรือหอยใคร
<laughs> เดี๋ยวเขาจะว่ามางมหอยบ่จริงเนาะนี่หอยก็ได้
โอ้ย
ได้ประมาณนี้เนาะทุกคน
เว้ากัน ก็ได้ มางมหอยคือมาเว้ากันติ
เนี่ยอากางมหอยไปล้มกันไปเอ
โอ้ได้โอกาสจุดชนวนเลยกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ายาวเนี่ย
โดย โดย
หนาวแล้วบัดนี้น้องนุ่นเอ้ย
เฮาก็มีมีโอกาสได้ร่วมกันเนาะก่อนสิได้ร่วมกันนี่ก็บ่แม่นง่ายเนาะเอ
โดยโดยโดยครับโดย
เอ่อจักเฮาลบกันมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อไปแล้วก็มื้อต่อมาอ้ายเอกลับนี่ก็สิพบกันมื้อใดก็ยังบ่รู้เนาะ
ครับแม่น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 
แต่ว่าจั่งใดก็ฮักแพงคือเก่าเนาะทั้งอ่าฝั่งไทยฝั่งลาวก็ขอให้ฮักแพงกันคือเก่าเนาะทุกคน
ครับ ครับ
สามารถมาเที่ยวลาวได้ไปเที่ยวไทยได้ยินดีต้อนรับกันแบบอ่าเป็นกันเองคืออ้ายเอมานี่เนาะนุ่นก็เป็นกันเองเนาะ
โดยโดยโดย
สิกินข้าวอยู่เรือนก็กินแบบว่าบ่กินข้าวอยู่เรือนเออบ่อยากกินข้าวอยู่เรือนนุ่นก็คิดว่าอ้ายอ่าเลาเป็นอ้ายผู้หนึ่งแล้วก็แล้ว
ขอบคุณเด้อ
<laughs> แบบว่าเออก็เว้าแบบบ่เกรงใจกันเออง่ายๆกันเลยน่ะ
เอาง่ายๆง่ายๆเฮาง่ายๆง่ายๆหากัน โอเค
ทุกคน
เอาขอบคุณพี่น้องครับ อ่า คลิปนี้ครับ ขอแชร์ประสบการณ์บันทึกไว้เป็นความทรงจำเนาะ
โดย
อ่า อาจจะถึกใจแน่บ่ถึกใจแน่ก็ขอโทษโปรดอภัยนำแน่เนาะใดมันผิดพลาดเนาะน้องนุ่นเนาะ
โดย โดย
ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเบิดสุขสุขคนครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
เออโดย สวัสดี <laughs>